สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องพลายหนุ่มสุรินทร์สีดอท่าตูมนะคะ วันนี้เราก็จะเอาพี่หนุ่มเข้ากกหลักนะคะ เย็นแล้วค่ะ วันนี้พอทีมก็ทำการขึ้นพี่หนุ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะพาลูกสุดที่รักของเราพี่หนุ่มสุรินทร์เข้ากกหลักนะคะ ได้ที่นอนใหม่เลยลูก วันที่สะอาด จะจำที่นอนใหม่ได้ไหมเนาะที่นอนพี่หนุ่มนี่สะอาดสะอ้านนี่ นี่นะคะ สวัสดียามเย็นนะคะ นี่นะคะ เราจะพาสุดหล่อของเรานะคะ พาเข้ากกหลักค่ะ นี่ก็เป็นพี่ชายน้อยของเรานะคะ อยู่ในป่านะคะ เดี๋ยวก็จะเอาเข้าหลักเป็นคนที่สามนะคะ พี่ชายน้อย อยู่นี่ก่อน เดี๋ยวเอาพี่โก้ขนตางอนเข้าก่อน เดี๋ยวพ่อค่อยเข้าหลังนะพ่อนะ อยู่ตรงนี้แหละ อยู่ในร่มตรงนี้แหละ นี่นะคะ นี่นะคะ สุดหล่อของเราก็เดินมาแล้ว จะเดินมากินน้ำตรงที่แม่ควานวางสายยาง แล้วก็มีอ้อยหวานๆไว้ให้พี่หนุ่มสุดหล่อของเรานะคะ วันนี้แม่ได้ทำที่นอนให้ใหม่กว้างกว่าเดิม สะอาดกว่าเดิมนะลูกนะ นี่นะคะ สุดหล่อของเรา ก็เดินเข้ากกหลักอย่างสง่าผ่าเผย อย่างสุดหล่อเลย นี่นะคะ สุดหล่อของเราก็กินน้ำ กินน้ำอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็ได้ทำที่นอนให้ลูกๆของเราเสร็จหมดแล้วนะคะ พี่มีพ่อคำน้อย มีพ่อโก้ของเรา แล้วก็มีพี่หนุ่มสุรินทร์สุดหล่อของเรานะคะ นี่ค่ะ เราทำการเกรดที่นอนให้ลูกๆของเราสะอาดกว้างกว่าเดิมนะคะ แม่ๆขา นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นที่นอนของพี่โก้สุดหล่อของเรา นี่พี่โก้ก็จะกินตรงนี้นะคะ แล้วก็นอนอยู่ฝั่งนู้นนู่น นี่แถวนี้ก็กว้างกว่าเดิม สะอาดกว่าเดิม ได้เอาขี้ดันออกไปฝั่งนู้นนะคะ นี่ก็จะเป็นที่นอนของพี่โก้ของเรานะคะ โอ้ กว้างใหญ่ ที่นอนโตโต้นุ่มๆนะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นของพี่หนุ่มสุรินทร์ เราก็ได้ทำการไถขี้ออกแถวนี้จนสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ดูปลอดโปร่ง ไม่ให้มียุงเยอะ นี่นะคะ สุดหล่อของเรานะคะ นี่ ก็จะเข้ากกหลักแล้ว เอาอ้อยก่อนพ่อ หนูเอาอ้อยก่อน นี่นะคะ เดินเข้ากกหลักแล้ว สุดหล่อของเรานะคะ นี่ หล่อทีเดียวเลย พอควานทีบก็ได้นำลูกชายของเรา มาถึงกกหลักแล้วนะคะ ควานทีบก็เป็นการลงผูกโซ่นะคะ นี่ค่ะ มาถึงที่กกหลักเรียบร้อยแล้วพ่อควานทิพย์ก็ใส่โซ่ เรายังไม่ได้อาบน้ำให้นะคะเราจะไปเอาพี่โก้เข้าคอกก่อน เข้ามาที่ กกหลักตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ดูที่นอนพี่หนุ่มก็กว้างสะอาดนะคะแม่ควานก็ให้รถเขาดันออกให้หมดแล้วนะคะที่ตรงนี้พี่โก้ก็จะได้นอนหลับสบาย ไม่มียุงแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่หนุ่มสุรินทร์ของเราหนุนฝั่งโน้นก็จะเป็นการให้พี่หนุ่มสุรินทร์ของเรานอนนะคะฝั่งนี้เราจะโยนหญ้า ไว้โยนหญ้าค่ะ นี่ค่ะ สุดหล่อของเรา นี่นะคะลูกของเราก็พอมาถึงกกหลักก็ได้กินอาหารหวานๆหญ้าเขียวๆเลยนะคะ นี่จ้า อร่อยไปนมนี่นะคะที่พี่หนุ่มก็กว้างขวางเลยนะคะแม่ๆค่ะสุดหล่อของเรานะคะพี่หนุ่มสุรินทร์สุดหล่อมาถึงก็มาได้กินอ้อยใบเขียวใบอ่อนเลยนะลูกนะได้กินหญ้า ได้กิน อ้อยหวานๆลูกสุดที่รักของเรานะคะนี่ ต่อไปเราก็จะไปเอาพี่โก้เข้ามาที่กกหลักนะคะเป็นเชือกที่สองค่ะ ไปติดตามชมได้เลยค่ะ พ่อคำน้อยของเรา ก็อยากเข้ากกหลักแล้วนะคะเดี๋ยวพ่อที่มาเอาเข้านะลูกนะอยู่นี่ก่อนนะพ่อนะ เดี๋ยวแม่จะเอาพี่โก้เข้าข้อก่อน เดี๋ยวต่อไปก็จะเอาพ่อคำน้อยเข้านะคะเย็นแล้วพ่อคำน้อยอยากเข้ากกหลักแล้วนะคะนี่ โอ้มายืนรอตรงนี้เลย รอแป๊บหนึ่งนะครับพ่อนะ นี่นะคะ ควานเลก็ เป็นการขึ้นพี่โก้แล้วนะคะ นี่เรียบร้อยแล้วค่ะแม่ๆค่ะ วันแรกที่ควานเลได้ขึ้นทั้งเช้าทั้งเย็นเลยนะคะ วันนี้ก็มีแค่ พ่อควานทีมนะคะกับควานเลสองคนส่วนพี่หนุ่มสุรินทร์มีนักขันมาช่วยนะคะนี่ค่ะ นี่สุดหล่อของเราพี่โก้นะคะ หล่อไม่แพ้ใครเลยนะคะนี่ ควานเลก็ขึ้นคอได้เรียบร้อยพี่โก้ก็จะ ง่ายนะคะนี่ แต่พี่โก้ก็ไม่ค่อยชอบความรุนแรงเท่าไหร่นะคะ นี่ต้องคู่กับควานเลควานเลเป็นคนใจเย็นพูดเบา นะคะพี่โก้ก็ชอบนะคะ
ที่เขาฟังเสียงเข้าใจตัวสร้างฟังเสียงเข้าใจ
<laughs> ควานเลเป็นคนพูดเสียงเบาเสียงน้อยนะคะ ก็พี่โก้ก็ไม่ค่อยชอบคนเสียงดังนะคะพี่โก้จะ กลัวนะคะทำแรงก็ไม่ได้นะคะพี่โก้นี่จะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ นี่เรียบร้อยหู อันนั้นไปมานะคะ นี่ถือว่าเป็นมิตรภาพที่ดีนะคะแม่ๆขา นี่เราก็จะมาดู อย่าต้อง
โอ้ยปวดท้องนี่
นี่นะคะ นี่นะคะ นี่สุดหล่อของเราก็เดิน มากินน้ำตรงนี้นะคะพ่อควานทิพย์ก็จะให้กินน้ำฝั่งนี้นะคะ นี่ก็ถือว่าควานเลก็ถือว่าเข้ากับพี่โก้ได้ดีนะคะ นี่ ควานทิพย์ก็ถือไม้สอยมะม่วงแล้วถือไว้เฉยๆนะคะ เราไม่ได้ทำอะไรเขาแต่อย่างใดนะคะ นี่ค่ะ พ่อควานทิพย์ก็เปิด
ป่ามาแต่เสาเลย
พ่อควานทิพย์ก็เปิดน้ำให้กินแล้วนี่ สุดหล่อของเรานะคะ นี่พาแม่ๆมาดูใกล้ๆเลย ชมความหล่อความสูงของสุดหล่อของเรานะคะ พี่โก้ นี่นะคะพี่โก้ก็เริ่ม อ้วนขึ้นแล้ว นี่ ควานเหลก็หาตัดแต่หญ้าสีเขียวให้กินนะคะ นี่เป็นยังไงบ้างคะควานขา
ใช่แล้วครับใช่แล้วครับตอนนี้ครับ
พูดภาษาไทยค่ะ แม่ควานเดี๋ยวแม่ควานจะแปลให้พ่อควานก็บอกว่าก็เริ่มได้แล้วนะคะ
ข้อบ่ค่อยแข็งแรงครับ
ค่ะ ก็เริ่มเข้ากับพี่โก้ได้แล้วนะคะ
ครับนี่พี่โกเป็นนี่สองเทือนี่แหละครับสองเทือนี่สองครั้งนะครับ
นี่นะคะ ขี่เป็นครั้งที่สองนะคะ
สองครับครั้งที่สองครับ
ใช่ค่ะ ควานเลก็บอกว่าขี่เป็นครั้งที่สองแล้วขี่เป็นยังไงบ้างคะควานคะ
ก็ดีครับดีครับบ่เป็นหยังครับ
ก็ดีค่ะ
เอาหูดีครับเอาขาดีครับแต่ข้อกับพ่อตึงครับ
ขี่เอาขาดีนะคะ พี่โก้ของเรานะคะ ไม่ชอบความรุนแรงเนาะควานเนาะ
ครับ
นี่ มีความรู้ใจแล้วนะพ่อนะ
ขาดีครับเขาเนี่ยครับ
มีความรู้ใจแล
ต้องก้ระดิกขาเลยครับก็ต้องกระดิกขาเลยเปิดหูไหม
วควานเลก็เป็นคนพูดเสียงเบานะคะ พี่โก้ก็ชอบนะคะ น่าจะชอบควานเลนะคะ เพราะว่าพี่โก้ไม่ค่อยชอบคนพูดเสียงดังนะคะ นี่ ภารกิจของเราก็เสร็จแล้วนะคะ เชือกที่สอง ก็ถือว่าไปได้ดีในระดับหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ที่นอนของลูกๆของเรานะคะ แม่ๆค่ะ นี่ ที่นอนของลูกๆแม่ๆนะคะนุ่นใหญ่สะอาดเลยนะคะ แม่ควานก็ ให้ลดเกรด ที่ช้างออกไปฝั่งนู้นนะคะ ให้ดูสะอาดไม่ให้มียุงนะคะ ให้โล่งโปร่งนะคะ ลูกๆของเราก็จะไม่ถูกยุงกัดแล้ว จะได้นอนหลับเต็มอิ่มนะคะ นอนหลับสบายนะคะ ก็พี่โก้พ่อควาน
ครับ
พี่โก้พ่อควานไม่ได้นอนอยู่นี่เนาะพ่อควานที่พี่หนุ่มนอนวันละกี่รอบคะ
สองรอบครับ
สองรอบเหรอคะ
ครับ
เพราะว่าพี่หนุ่มได้กินอิ่มได้ที่นอนโตโต้เนาะก็ได้นอนหลับสบาย วันหนึ่งก็คืนหนึ่งก็สองรอบนะคะ แม่ๆค่ะ เนี่ย ที่นอนพี่โก้ก็ใหญ่สะอาด แม่ควานก็หนุนปรับที่ดินให้ใหญ่ขึ้นสวยนะคะ นี่ค่ะ ถือว่าก็ภารกิจของเราก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะ วันนี้
ยังครับยังปลูกไก่น้อยยังไม่เสร็จเลย
ก็นั่นแหละพ่อควานก็เอาข้าวแหละเนาะก็ถือว่าพี่โก้กับพี่หนุ่มสุรินทร์ของเราก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์แบบแล้วนะคะ ที่นอนเราก็ทำการเกรดให้ลูกๆของเราทั้ง3เชือกหมดแล้วนะคะ นี่ค่ะ ความใหญ่ความอลังการของเรานะคะ มีที่นอนโตโต้3ชั้นให้กับลูกๆของเราทุกคนเลย เขาก็จะได้นอนหลับสบายไม่มียุงแล้วนะลูกนะ แม่เกล็ดขี้ออกให้สะอาดแล้ว ตรงนี้ไม่รกแล้ว หนูจะได้นอนเต็มอิ่มนะลูกนะ นี่ค่ะ หนูสุดหล่อของเรากินหญ้าใบอ่อนเลย วันนี้พ่อควานทีบตัดหญ้าใบอ่อนให้กิน พี่หนุ่มของเราก็ยังไม่ได้อาบน้ำนะคะ เดี๋ยวสักพักก็ควานทีบก็จะอาบน้ำให้นะคะ พ่อควานจะอาบน้ำให้ เราเอาพี่หนุ่มเข้าเป็นเชือกแรกเชือกที่2เป็นพี่โก้นะคะ เราก็เสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะคะ ที่นอนเราก็ปรับให้ลูกๆของเราเสร็จแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ